พามาเก็บดอกกระเจียวพี่น้อง มาสิมาเก็บดอกกระเจียว เก็บบักม่วงไปกินน้ำบ่ผู้ใดอยากกินส้มบักม่วง ส้มมะม่วงอ่ะ นี่สิพามาเก็บดอกกระเจียวนะ เก็บเก็บพี่น้องเก็บเก็บ อืมนี่หนึ่งดอก ห้าสิเก็บเอาบอนนี่ซ้ำนี่นี่ เก็บเอาหรือเปล่านี่ เก็บตัวเนาะ ที่จะได้ ถ้าเก็บเอาดอกอ่อนๆมันนี่ก็ได้นี่ อืมนั่น บ่เอามีดตัดดอกดึงเอาโหลด ตัวนี้คือดอกอ่อนๆเขานะคะ เราก็จะมาเอาดอกนี้ ดอกนี้ก็เท่าแล้ว เก็บเอาสิละ หันมาทางนี้ทีนี้ตอนนี้มีหลายดอกอยู่นี่ เงานี้มีเยอะอยู่นะนี่ พี่น้อง สวยบ่พี่น้อง แล้วก็จะมามีดอกนี้อีก ตัวมันขึ้นที่แหลกเนาะนี่ <laughs> โอ้ยุงก็ได้ ยันแต่ไม่ได้กัด ตัวนี้เราก็จะเอานะคะนี่เห็นบ่นี่ดอกอ่อนๆพี่น้องจ้า เนี่ย ขึ้นมาทางหากเลย แต่เพิ่นบ่ตายนะพี่น้องหัวเพิ่นยังอยู่ในขี้ดินไหลอยู่ นี่ก็ใช่ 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 ที่เพิ่นจะเป็นดอกออกมาพี่น้องนี่นี่เห็นไหม นี่ก็เป็นดอกนี่ก็เป็นดอก นี่ก็เป็นดอกคือกัน มีหลายดอกอยู่นะ ตัวนี้กำลัง ตัวนี้กำลังแทงหน่อ เงานี้กำลังแทงหน่อนะคะ นี่เห็นบ่นี่ โอ้ย มีคนมาตัดหญ้า มีคนมาตัดหญ้า เห็นไหมนี่ นี่ นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่ ดอกเพิ่นนี่ นี่ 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 ดอกเพิ่น นี่ก็แม่นมือตัวนี้ก็ใช่ ตัวนี้ก็ใช่ โอ้ นี่ดิ นี่เงาหนึ่ง นี่ ดอกหนึ่ง นี่ นี่ก็ใช่ <laughs> ลกหญ้าออกนำ นี่ก็ใช่ ดอกกระเจียวหมดเลย นี่ก็เป็นดอกกระเจียวหมดเลยนะ ต่อมา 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 เราก็จะมาเอาตัวนี้ เราจะมาเอาตรงนี้ นี่ <laughs> นี่แต่หญ้าพี่น้อง หญ้าคุ้มเพิ่น ตรงนี้นี่หญ้าขึ้นรกมากเลย เห็นบ่ เดี๋ยวสิได้มาดึงหญ้าออกให้เพิ่นนะ นะ นะ พี่ ใช่ ใช่หมดเลย มาตรงนี้ทีนี้ มาเงานี้พี่น้อง เก็บกัน ก็เก็บดอกเล็กๆเพิ่นนี่ ดอกเล็กๆนี่ สวยนะคะ มาเบิ่ง เก็บ เก็บดอกกระเจียว <laughs> ตอนนี้เป็นผักหวาน ผักหวานนี่พี่ซับเอาหากเพิ่นมาปลูกใหม่บ่ฮู้สิเป็นหรือบ่เนาะพี่น้อง แล้วก็มีปลูกแตงไทยด้วยนี่ แตงไทยกำลังขึ้นนี่ แตงไทย แตงไทย <laughs> กำลังขึ้นพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่งดอกกระเจียวเงานี่นี่ เนี่ย เห็นไหม อืม เก็บเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปต้มป่น <laughs> ไปต้มป่นต้มแจ่วนี่แหละ อืมสิ เก็บโหลดแหละ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแนวนี้แหละ นี่ นี่ก็เป็นต้นผักหวาน ต้นผักหวานนี่ก็เป็นดอกกระเจียว ดอกกระเจียว กำลังขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเหมือนหากเลยพุ่นนะ <laughs> เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปลูกใหม่ ไม่ได้เอามีดมานำ เดี๋ยวมาปลูกใหม่ก็ได้ นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยหอม ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปลูกแตงไทยตัวนี้ยังไม่ขึ้นเลยแตงไทยตัวนี้ยังไม่ขึ้น ตัวนี้ก็ขึ้นแล้ว เงานี้ก็ขึ้นแล้วพี่น้องแตงไทยนี่ นี่ไง แตงไทย ต่อมา ก็เป็นดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ตัวนี้ก็เป็นแตงไทยอีกหนึ่งหลุม เป็นแตงไทยอีกหนึ่งหลุมกำลังขึ้นนะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นดอกกระเจียวกำลังขึ้นเหมือนกัน ต่อมาก็เป็นดอกกระเจียวนี่ก็กำลังขึ้นเหมือนกัน นี่ก็คือผักตะกงพี่น้องผู้ใดหูจักบ่นี่ผักตะกง เนี่ย นี่คือผักตะกง <laughs> เอาไปลวกป่นกินกับป่นกับเจียวก็ได้คือกัน เนี่ย ผักตะกงเก็บก่อนออกมาแล้ว ต้มใส่กันกับผักหอมเนาะพี่น้องนี่ มันสิออกสมๆนี่จักหน่อยเนาะ ไปเก็บต้มใส่กันกับผักหอมแซ่บ โอ้ยหมด มดกัด